ค่ะ ขอนำเสนอกิจกรรมการจัดการศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อันดับแรกคือโครงการสุขบัญญัติ สิบ ประการนะคะ เป็นการสร้างเสริมที่เราได้งบจากสาธารณสุขร่วมกับองค์การหน่วยท้องถิ่น โดยมีนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาล มาร่วม การจัดกิจกรรมในพิธีวันไหว้ครูประจำปี น้อมวันทาบูชาครู และมีการตักบาตรทุกวันศุกร์แรกของเดือน การจัดกิจกรรม ตามแต่กิจกรรมของทางโรงเรียน กิจกรรมน้อมวันทาบูชาครู ตัวแทนของนักเรียนแต่ละระดับชั้น เป็นผู้นำถวายพานดอกไม้ของแต่ละระดับชั้นเรียนค่ะ การดำเนินกิจกรรมวันไหว้ครู การจัดกิจกรรมในวันไหว้ครู มีการรับเกียรติบัตรของนักเรียนผู้ได้กิจกรรมดีเด่นในระดับต่างๆ วันสุนทรภู่ โรงเรียนของเราได้ทำการทอดผ้าป่าหนังสือ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการทุกปี ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี ยี่สิบหก ตรงกับวันหยุดเราก็จะเลื่อนมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ค่ะ โดยนักเรียนผู้ปกครองชุมชนสนับสนุนหนังสือ ซึ่งเราจะนำหนังสือเหล่านี้ไปไว้ตามมุมห้องของแต่ละห้องค่ะวันสถาปนาลูกเสือ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปี เราได้ทำพิธีสวนสนามในโรงเรียน Banmaesa ของเราค่ะ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สามัญและลูกเสือสำรองค่ะ ต่อไปจะเป็นการขอการนำเสนอการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ที่เรารู้จักกันในนามว่า Open Approach ลำดับต่อไปเป็นกิจกรรมถวาย เทียนนำจำพรรษา ซึ่งทางโรงเรียนของเรา ได้ดำเนินการมาทุกปีในการ ถวายเทียน บางปีเราก็ได้ร่วมกิจกรรมกับขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ถวายเทียนนำจำพรรษาเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเวียนเทียนค่ะ นี้เป็นการถวายเทียนที่วัดสว่างบันเทิงค่ะ หลังจากที่เราถวายเทียนเสร็จเราจะเวียนเทียนนะคะ ต่อไปเป็นการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ นะคะ วันวิทยาศาสตร์จะเป็นวันที่ตรงกับวันที่ สิบแปด ของเดือนสิงหาคมของทุกปี เราจะจัดเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะ นะคะ โดยมีการแบ่งเป็นฐานฐานนะคะ อัน นี้ เส้นเชือกยกด้วยน้ำแข็งนะคะ นักเรียนก็ทำการสนุกสนาน นะคะ โดยแต่ละฐานล้วนแต่มีความรู้ในระดับชั้น ซึ่งนักเรียนสามารถจะเรียนได้ ทุกระดับชั้นค่ะ นะคะ อันนี้เป็นฐานกังหันลม ซึ่งน้องๆทำแล้วก็จะได้เป็นของตัวเอง นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามที่ธุดงสถานล้านนาค่ะ เป็นการถวายศีลนะคะ เพื่อที่จะรับการเข้ารับการอบรม ในการเข้าค่ายครั้งนี้ นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรมของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ณ วัด แม่สาหลวง ค่ะ กิจกรรมวันแม่นะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเราจะจัด วันแม่ตรงกับวันที่ สิบสอง เลยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ มีผู้ปกครองชุมชน มาร่วมกิจกรรมกับ ทางโรงเรียนนะคะ นะคะ รำอวยพร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ อันนี้เป็นเด็กชาย เฉลิมชัย อินตะเพียงนะคะ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สาม นอกจากนี้เรายังได้จัดกิจกรรมคัดเลือกแม่ดีเด่นในทุกระดับชั้นนะคะ อันนี้เป็นระดับมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ นักเรียนรับรางวัลนะคะ ในสัปดาห์ ของกิจกรรมวันแม่ นะคะ อันนี้เป็นการ เลี้ยงไอศครีมโดยคุณครู ธงจักรและคุณครูอุ่นใจค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีการทำกิจกรรม เยี่ยมบ้านโดยเป็นคาราวานเยี่ยมบ้านของนักเรียน ซึ่งเราจะออกไปทุกหมู่บ้านตามตารางที่เราบอกเด็กนักเรียนไว้นะคะ การเยี่ยมบ้านครั้งนี้นะคะ เราได้รับข้อมูลจาก ผู้ปกครองเพื่อที่จะนำผลจากการดูแลบุตรหลานของเราเนี่ยค่ะ มาพัฒนาการเรียนการสอนไปตามเป้าหมายของโรงเรียนแล้วก็ของผู้ปกครองนะคะ ค่ะ กิจกรรมวันศุกร์แรกของเดือนนะคะ เราก็จะมีการตักบาตรทุกศุกร์ โดยนิมนต์พระนะคะจำนวนสามรูป กิจกรรมที่นักที่ท่านผู้ปกครองเห็นนี้นะคะ เป็นการปลูกหญ้าในสนามของเรานะคะ จากทหารจากตัวแทนของผู้ปกครอง จากชุมชน จากหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาร่วมกันน้ำปลูกหญ้าในสนามจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในวันวันเดียวนะคะ วันเดียวค่ะ นะ คะ อันนี้ก็ ทางโรงเรียนก็ซาบซึ้ง ในการที่ชุมชนผู้ปกครองนะคะ พี่ทหารให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่งนะคะ นะคะ จะเห็นว่าเมื่อมีสนามหญ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำให้โรงเรียนของเราดูสดชื่นร่มเย็นสมกับ เอกลักษณ์ของโรงเรียนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานที่ เพิ่งจะเสร็จไปใหม่ๆเมื่อวันที่สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ค่ะ นะคะ เราจะเห็นว่า นักเรียนของเราได้ร่วมกิจกรรมดำเนินการนะคะ ตอนนี้ ก่อนที่จะเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประจำพระพุทธรูปประจำโรงเรียนค่ะ ท่านประธานในการประเมินนะคะ นะคะ เราจะเห็นว่าห้องประชุมของเราเนี่ยค่ะ แสงสว่างยังจ้าอยู่นะคะ ต่อไปเราก็หวังว่าคงจะมีด้านประตูหน้าต่างให้เห็นนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมการแสดงภาคสนามที่เราต้อนรับคณะกรรมการนะคะ เป็นการแสดงรำฟ้อนเจ้าดารารัศมีค่ะ นะคะ ปีนี้พอสนามหญ้าเข้าไปเวทีของเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยน อันนี้เป็นการกิจกรรมกายบริหารด้วยแม่ไม้มวยไทยค่ะ นะคะ เราจะสังเกตว่ามีหนุ่มน้อยของเราอยู่หนึ่งคน ตุ้ยนุ้ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านประธานมากเลยค่ะ คณะกรรมการด้วยนะคะ อันนี้เป็นการแสดงชุดอาเซียน นะคะ อันนี้นำโดยประเทศไทยค่ะ นะคะซึ่งเด็กที่รำในชุดอาเซียนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกค่ะ นะคะการแต่งกายก็เป็นการชุด การแต่งกายชุดประจำชาติของแต่ละชาติค่ะ ค่ะอันนี้เป็น นักเรียนตัวอย่างนะคะที่มีผลงาน ไปแข่งขันทักษะทางวิชาการซึ่งเราผ่าน เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่เพื่อที่จะไปแข่งขันในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ จำนวน ห้า รายการ นะคะทั้งหมดมี ห้า รายการนักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะโดยมีคณะครูที่จะต้องพานักเรียนไปค่ะ